ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ครัว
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 คุณ
คุณต๋อย
คุณต๋อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ
มาแล้วจ้ะ
และแน่นอนเลยนะฮะตอนนี้มันเป็นความชื่นใจเหลือเกิน ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพเราอยู่กันที่เซ็นทรัลอุดรนะครับ
ยกทัพ
แม่
ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมเลยครับ
บอกเลยว่าของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายและอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวสป.ลาวนะครับ
ครับ ใช่
ครับ
บอกได้เลยว่ามาได้เลยข้าม
ถูกต้อง
มาทางหนองคายใกล้มากอ่ะ
ใช่
ขับรถมาไม่เท่าไหร่ถึงแล้ว
คือความจริงท่านมาอยู่แล้ว
ใช่
ท่านรู้อยู่แล้วท่านมาอยู่แล้ว แล้วก็มาอุดหนุนเรา แล้วก็ขอบคุณจริงๆ
เดี๋ยวหนูเอางี้ดีกว่าหนูข้ามไปเที่ยวหนู25ที่ผ่านมาเดี๋ยวหนูอยู่ที่งานนี้เดี๋ยวก่อนกลับหนูข้ามไปเที่ยวลาวด้วย
นี่เราครัวคุณต๋อยของแท้
สมานฉันท์
มาที่นี่เลยมาเลย เพราะว่านี่คือครัวคุณต๋อยยกทัพจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านได้รับของเด็ดของดีของดังของเรา
ครับ
ครับ
ด้วย
ครับ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรนะและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อย่าพลาดนะครับปีหนึ่งไปทีเดียวนะฮะที่อุดรเพราะฉะนั้นเจอกันนะครับ
ครับ ครับ
จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนี้
ครับ
ครับ
ที่เซ็นทรัลอุดร
ครับ
ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องราวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้โอ้ยแต่ว่าปลูกผักอะไรกันไม่ได้ปลูกฮะเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการเลือกต้นหอม
อันนี้จำเป็นนะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยมัน
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เรียกว่ารักเลยครับอันนี้มันมีรายละเอียดเยอะเลย เราจะมาเลือกต้นหอมให้สดใหม่นะครับช่วยให้ได้รสชาติของอาหารอร่อยน่ารับประทานยิ่งขึ้นวิธีการนะครับเดี๋ยวเราเริ่มก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่
artist
อาร์ติสมากครับ
ดู ที่ส่วนหัวของต้นหอมโอ้โห ดูส่วนหัวของต้นหอมนะครับส่วนหัวของต้นหอมที่ดีควรมีความแน่นไม่หลวม
นี่ฮะ
เมื่อเอามือกดเบาๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าถึงความแข็งแรงและไม่ยุบตัวแสดงว่าต้นหอมเนี่ยยังสดใหม่และมีน้ำหนักนะครับ
แข็งแรง ครับ
ผิวของส่วนหัวควรจะมีความเรียบเนียนครับ
เนียน
ไม่ขรุขระหรือมีรอยช้ำรอยบุบนะครับเพราะ
ใช่
อาจเป็นสัญญาณว่าต้นหอมมันเริ่มเน่าเสียแล้วสีของส่วนหัวควรจะเป็นสีขาวอมเขียวนะครับหรือสีขาวอมเหลืองอ่อนๆมีสีที่สม่ำเสมอทั้งหัว
ใช่
และไม่มีรอยด่างดำไม่มีรอยเน่าหรือรอยเปียกชื้นบริเวณส่วนหัวเพราะจะทำให้ต้นหอมเนี่ยเสียรสชาติและมีกลิ่นเหม็นครับ
ใช่ครับ
ครับ
จุดต่อมาที่เป็นจุดสังเกตนะครับดูที่รากครับ
รากนี่ฮะ
รากของต้นหอมที่ดีควรจะติดแน่นนะครับกับลำต้นไม่หลุดล่อนง่าย
นี่ดูนี่
ให้คุณดึงเบาๆโอ้โห
ไม่ต้องเบาๆนี่หยิบอย่างนี้เลยนี่
<laughs> ดึงเบาๆรากจะไม่ขาดออกจากลำต้น รากจะไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปนะครับรากที่ยาวพอสมควรเนี่ยจะบ่งบอกว่าต้นหอมต้นนี้มีระบบรากที่แข็งแรงสีของรากเนี่ยควรจะเป็นสีขาวอมเหลืองหรือสีขาวอมชมพูอ่อนๆและมีสีสม่ำเสมอทั่วทั้งรากนะครับไม่มีรอยด่างดำถัดมาวิธีสังเกตอีกอันหนึ่งดูที่ลำต้นครับ
นี่ครับ
ลำต้นของต้นหอมควรมีความยืดหยุ่นครับยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปและไม่นิ่มจนเกินไป ลำต้นที่ยืดหยุ่นเนี่ยจะบอกเราว่าต้นหอมยังสดใหม่ ผิวของลำต้นควรจะเรียบเนียนไม่ขรุขระหรือมีรอยช้ำรอยบุบเพราะอาจเป็นสัญญาณว่าเริ่มเน่าเสียครับ
ครับ
ควรเลือกต้นหอมที่มีลำต้นที่มีความชุ่มชื้นเล็กน้อยไม่แห้งกรอบหรือว่าเน่าเปื่อยครับ
อืม
ลำต้นที่ชุ่มชื้นจะช่วยให้ต้นหอมสดใหม่ได้นานขึ้นลำต้นที่แข็งแรงจะช่วยให้ต้นหอมเนี่ยคงความกรอบนะครับ
อืม
ครับ
เมื่อคุณนำไปทำอาหารครับ
อืม
ทีนี้มาสังเกตสีนะครับ
นี่
ใบของต้นหอมสีของใบเนี่ยควรจะมี
ควรจะมี
สีเขียวสดใสทั่วทั้งใบ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่
ส่วนโคนหรือส่วนปลายใบเนี่ยไม่มีสีเหลืองนะครับ
นี่ฮะไม่มี
ใช่
ใบที่เริ่มเหลืองเนี่ยแสดงว่าต้นหอมเริ่มแก่หรืออาจได้รับความเสียหาย
ฮะ จะเน่า
ใช่
จากการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธี
อืม
ใบที่ไม่มีจุดด่างดำหรือรอยช้ำเนี่ยแสดงว่าต้นหอมเนี่ยไม่มีโรคและแมลงมารบกวนครับ
อืม
ใบควรเรียบเนียนไม่ขรุขระหรือมีรอยฉีกมีความมันวาวนะครับแสดงถึงความสดใบของต้นหอมควรมีความยาวพอสมควรไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปใบที่ยาวเกินไปก็จะบอกเราว่าแก่เกินไปครับ
นี่คือเรื่องราวของต้นหอมนะฮะ
หนูมีเพลงแต่งให้ต้นหอม
อ๋อมีต้นหอมด้วยดีมากครับ
อ๋อเหรอ
ตริงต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 ิงหอม เอ่ย จบแล้วครับ
ไปไม่ได้นะครับเพราะมันไปไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นดอกอื่นแล้วนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัล
ครับ
ครับ
อุดรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนี้เป็นวันสุดท้ายปีหนึ่งไปหนเดียวเท่านั้นเองและเป็นความอร่อยที่รอท่านอยู่ที่นั่นจริงๆ
ครับ ใช่ครับ ใช่วัตถุดิบทั้งหมดทั่วประเทศนะครับทุกครั้งที่เราไปเนี่ยเราจะยกขบวนกันไปก่อนเลยครับแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เอามาปรุงสดใหม่อยู่ที่เซ็นทรัลอุดรเลยแล้วก็เอาเข้าไปอยู่ในงานครัวคุณต๋อยไปอยู่ตามร้านต่างๆคุณผู้ชมมาจับจ่ายใช้สอยมาเลือกกินได้เลยความอร่อยรอคุณอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรเลยครับ
จัดสดปรุงสดครับ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่ครับพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กบผัดเผ็ดครับ กล้าการันตีว่ามานี่ได้เลยที่ท่านจะกินได้อย่างมีความสุข
ฮะ โอ้อร่อยมาก
ชอบรสชาติจัดจ้านของหนูเหมือนที่ขึ้นสวรรค์
อ๋อชอบใจมากนะฮะเดี๋ยววันหลังจะให้กินนี้บ่อยๆนะฮะ
โอ้ยอย่าเลย พอกันวิกอะ